สวัสดีนะคะ นี่ก็คือช่องคุณย่านพมาศ ภาษาอังกฤษ handle ก็ แอด ย่านพโครเช วันนี้วันสิ้นปีนะคะลูก วันสิ้นปี สิ้นปีนักษัตรปีเถาะนะคะ ปีเถาะ ปีหน้าก็เป็นปีนักษัตรปีมะโรง เขาเรียกว่าปีมังกรนะคะ ปีมังกร งู งูใหญ่นะคะ งูใหญ่ ปีมะโรงงูใหญ่ ก็ขอส่งท้ายปีเถาะปีกระต่ายนะคะ ใครที่มีความทุกข์ มีอุปสรรค ทุกสิ่งทุกอย่างในปีเนี้ย ในปีเถาะเนี่ยนะคะ ปีหก สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย ก็ขอให้ความทุกข์ต่างๆ อุปสรรคต่างๆนะคะ ให้มันทิ้งไปกับปีนี้นะคะ ให้ไปกับปีเถาะ ให้ไปกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เริ่มหนึ่ง เริ่มเที่ยงคืนคืน เอ่อ หลังเที่ยงคืนคืนนี้ไปก็จะเป็น เอ่อ ต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็จะเข้าสู่ปีมะโรงงูใหญ่ ปีมังกรนะคะ ปีมังกรก็ขอให้ทุกคนโชคดีในปีหน้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกรหน้านี้นะคะ แล้วในรูปนี้นะคะ ในคลิปนี้ ย่าก็ เอาเสื้อตัวนี้มาให้ดูนะคะ เนี่ยถักได้แล้วก็จะถึง ก็จะขนาดนี้ก็ใส่ได้แล้วนะคะ ถ้าเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อเอวลอยๆหน่อยนะคะ คุมมันคุมเอวลงมาแล้วล่ะ อยู่สะโพกบนสักประมาณ สี่ห้า เซนได้นะคะ นี่ก็ประมาณนี้ก็ใส่ได้แล้วนะคะ สวยแล้ว เสื้อลาย ลายนี้ค่ะ ลายสับปะรดนะคะ ลายสับปะรด แล้วก็คอนี่ก็ ก็จะ จะ จะแนบเลยนะคะ จะแนบคอ แต่ย่ายังไม่ได้ลงคลิปนะคะ ยังไม่ได้ตัดต่อเลย นั่งนั่งถักเอาไว้ แล้วก็ไม่มีเวลาตัดต่อเลยนะคะ ถักเอาไว้เป็นไม่รู้ ยี่สิบสามสิบ คลิปย่อย จะต้องเอามารวมกันนะคะ ตอนนี้ก็ถักถึงตรงนี้แล้วนะคะเนี่ย ถ้าย่าจะให้ดูก็จะนับแถวได้สักประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบหก แถวนะคะเนี่ย ตรงนี้นะคะ เนี่ยข้างลำตัวมันเนี่ยก็สักประมาณ อ่ะ เนี่ยนะคะ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบหก แถวแล้วนะคะ ยี่สิบหก แถว ซึ่งประมาณขนาดนี้ก็พอแล้ว ดูด้านข้างก็สวยนะคะ มันเป็นทรงที่แบบว่าพอ พอ พอ พอหน้าอกปั๊บมันก็จะค่อยๆบานออกมานะคะ จะค่อยๆบานออกมา เป็นเสื้อลายสับปะรดแล้วก็ข้างล่างนี้ก็เป็นเป็นลายเป็นลายง่ายๆค่ะลูกนะคะเป็นตัวขั้นลายง่ายๆเลย และลงมาก็เป็นแยก แยกตรงนี้นะคะแยกให้มันบานออกมาเนี่ยนะคะ ก็หลังปีใหม่ได้เจอคลิปแน่ๆค่ะแต่คลิปนี้เอามาเกริ่นๆดูให้รู้ว่าหลังปีใหม่ได้เจอเสื้อตัวนี้แน่นอนนะคะ ได้เจอเสื้อตัวนี้แน่นอน ก็ ใครไปเที่ยวไหนนะคะช่วงช่วงช่วงเนี่ยวันหยุดเนี่ยวันหยุดเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะคะ ขับรถขับรานะคะโดยเฉพาะพวกที่ขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะลูก ขับรถมอเตอร์ไซค์ต้องระวังนะคะ คือถ้าถ้าดื่มอะไรแล้วอย่าไปอย่าไปฝืนขับเพราะอุบัติเหตุมันจะเกิดได้ตลอดเวลาเราไม่ทราบจะได้เที่ยวกันให้สนุกสนาน เอ่อเวลากลับมาทำงานที่ กรุงเทพหรือในเมืองใหญ่ๆตรงไหนก็ตามส่วนมากคนก็จะเข้ามาทำเมืองทำงานในเมืองใหญ่ๆกันนะคะก็เวลาเวลาถึงเทศกาลปีใหม่ ก็จะกลับไป ที่ต่างจังหวัดตามบ้านเกิดตามภูมิลำเนาก็ขอให้การเดินทางไปเนี่ยทั้งไปทั้งกลับให้ปลอดภัยนะคะให้ปลอดภัยย่าก็ห่วงแฟนคลับย่าทุกคนแหละนะคะระยะหลังรุ่นรุ่นหนุ่มๆสาวๆเขาก็ไม่ค่อยได้เข้ามาดูหรอกเขาไปดูอย่างอื่นมากกว่าแต่ใครที่บังเอิญผ่านมาก็ขอให้ ให้รู้ว่าย่าคุณย่านพมาศเนี่ยยังห่วงใยทุกคนนะคะก็อืมก็ขอให้เดินทางไปกลับในภูมิลำเนาแล้วก็กลับมาทำงานได้ตามตามเดิมโดยโดยสวัสดิภาพแล้วก็โดยปลอดภัยนะคะ แล้วก็ปีหน้าฟ้าใหม่ การงานก็ขอให้เจริญก้าวหน้านะคะทำช่อง YouTube ใครที่ยังค้นหาตัวตนเองไม่เจอก็ขอให้ค้นหาตัวตัวตนให้เจอ ทำคลิปหาคอนเทนต์ ลงเพื่อให้มีคนดู ได้สาระประโยชน์จากช่องเรานะคะได้สาระประโยชน์จากช่องเราสามารถเอาไปทำตามและทำตามได้ถ้าเกิดว่า ประกอบอาชีพได้หรือใครที่ค้าขายในออนไลน์ก็ขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะคะลูกขอให้มีลูกค้าเยอะๆเข้ามาสั่งซื้อสินค้าอะไรประเภทนั้นนะคะก็ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จประสบโชคดีส่วนสำหรับคนที่อะไรนะชอบชอบเสี่ยงนะคะก็ขอให้งวดที่แล้วงวดเมื่อกี้ผ่านไปก็ถ้าไม่โชคดีก็ขอให้วันที่สิบหกมกราก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะขอให้โชคดีกันทุกคนแต่สำคัญที่สุดการดำเนินชีวิตก็ขอให้อย่าประมาทนะคะ ทำอะไร ตั้งมั่นอยู่ในความดีนะคะ อย่าวอกแวกทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้ทำต่อไปนะคะ มันอาจจะสำเร็จผลช้าไปนิดนึง ก็ขอให้อดทนอดกลั้น เพราะความสำเร็จมันไม่ได้มาได้ง่ายๆนะคะ มันไม่ได้มาได้ง่ายๆเลย กว่าจะสำเร็จบางคนล้มลุกคลุกคลานนะคะ กว่าจะมายืนได้ในจุดที่บางคนที่ยืนได้ในปัจจุบันสำเร็จแล้ว ก็ขอให้ตั้งมั่นอยู่ต่อไปในความดีนะคะ ในความดี อะไรที่มันไม่ดีที่รู้ว่ามันไม่ดีก็อย่าเข้าไปข้องแวะนะคะ มันจะทำให้ชีวิตเรา มัน มัน มันจะทำให้มีผลต่อชีวิตเรานะคะลูกนะคะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพราะฉะนั้น ให้ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท ทั้งในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึง แล้วก็ปีนี้จะอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะผ่านไปแล้วนะคะ ขอให้มันผ่านไปด้วยดี ให้มีความสุข แล้วก็ได้ ฉลองปีใหม่กันในวัน ใน ในคืนนี้นะคะ ในคืนนี้เลย หลัง หลังหกทุ่มไปนี่ก็เป็นปีใหม่แล้ว ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบโชคดี มีความสุข แล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดปีนี้ ต้อนรับปีมะโรง เขาเรียกปีมังกรนะคะ ปีมังกรงูใหญ่นะคะ ปีมะโรง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ